เฮิงเฮ้ย มาเด้อกินบ่นี่ เอา โอ้ย
เอาข้างไว้
เอานี่
น้ำย่างกันมาไหม
ฮะ
น้ำย่างกันมาโอ้
เอานี่
ย่างกันมาได้ข้างโคกเห็นบ่ เบิด โอ้ตัวหันเลียนเลียนบักไก่กลางน้ำแล้วมันไปเนาะ ปาดในน้ำก็เดือดออกแต่ว่า
พรีเซนเตอร์ก็สูบยาว
ส่วนตัวหนึ่งเอากองข้างหน้าน้ำ
ตัวนี้แล้วฮะ
กองฟังนั้นมันเนาะ ข้างโคกละน่ะคนน้อยกินนี่ตอนนี้ไงมันยังเรียน เออ ตัวนี้บ่แล่นไปหึ
แม่นครับ
โอ้มาใหม่เว้ย ตกใจแล้วกัน
สู้กันว่านว่านสองคู่นี่แหละเว้ย
แม่นบ่ หลังตุงบ่นี่
หลังสูง
แม่นบ่
อันนั้นสีเผือกอันนี้หลังสูง
สีเผือกก็มีตัว
นี่ได้สีเผือก
บ่ โอ้เลียแตเลียแตะบันนี้หัวหน้าตัน
ครับ จานไข่มาเองเนาะ
<laughs> จัดไก่มาเกียดิ
ครับจานไข่มาเอง มันพื้นราวมันพื้นราว
<laughs>
แหนม
มึงคิวจัดไก่ยังไงวะ
คิวจานไข่แล้วเนี่ยอย่า อย่าเฮ็ดกัน เขาตัดนี่ เหลาเหลาเหลา โอ้เป็น ผมนี่เป็นนักกอล์ฟเก่าเลยนี่
ป่าเงื่อนป่าเนี่ย
ที่ตกใจ
คนไหนคนไหน ป่าป่าป่า โอ้ยังกวยกวยไปเอาเลย
ที่มาซื้อนะมาอีกพระอาจารย์
เสียง
เอ่อเอียงก่อน หัวอาหารไหมว่าพากันเกียร์เป็นแต่ย่านโพดว่ากัน ว่ากันเกียร์เศร้าแรกเนาะ
สิสิหายดิ
โอ้ยชิบหายหมดแล้วตอนนี้ เจ้าก็เกียร์แรกแรกก็เกียร์ละ
คนมาเกี่ยอย่างนี้ ล่างมาเกี่ยพร้อมมาดิ หัวหันมาถึงเป็นจีดีเนาะ
เบิดแล้วหันเกียร์ไป
เกี่ยวที่ยันดิ
เกียร์เกียร์มันไล่โพดเด้อ
ฮะ
เกียร์มันไล่เออ
เกี่ยเกี่ยคู่บ่ดิ บ่
ฮะ
เกี่ยที่คู่บ่เนี่ย
โอ้ยจะละคูณเลย มันต้องผสมกันกับพวกกันนี่ผมว่า เอามาตำแล้วผสมกับเขามันเป็น ตำให้มันแหลกคือเอามาปั้นนั่นสินะ
หัวหันกับแพงโพดหัวหันกันเลยสี่ร้อยกว่าเนาะ
ปกติมันจะบาทครับ
สามร้อยแปดสิบปีเบื้องใน มันขึ้นนะ
อันนี้บักหลัง เผือกตัวนี่สีเผือกตัวนี่
เห็นบ่
เจออาจารย์ไข่เป็นไง
พ่อพ่อไว้ก่อนมันยำยางมาเอง มันสวยโพดบ่นี่เรียกบ่มาเนาะ ย่านจัน
ล่าสุดเนี่ยตอน
ย่านจันใครวะหึ
ตอนทิศออฟมาเนี่ยมันหกตัวก็มาดิ
เจ็ดตัวเนาะ
ป่ะ ผมเห็นแต่หก
ใบ ใบหลังตัวโหเนาะตัวน้อยก็มีตัวเท่ากับปั้นนี่
เอาบ่
อืมคุณตัวนึงกำลังมา กำลังมาเห็นบ่ แม่นเด่น มันคือบ่ยางมากินเขาเขาจะเป็นมา อืมตัวนึงมาแล้วบ่
โอ้นี่สีเผือกสีเผือก
อืม
เอากัดกันอีกซะหน่อยบัดนี้ โอ้ยโอ้ย ไม่เอานะลูกนะ นั่นนั่น นั่น โมโหกันแล้ว
ไอ้สีเผือกแน่น วางไว้มันเห็นเนี่ย
มันกัดกันนั่น เอากันอีกแล้ว พอกันว่าได้คู่นี่ คู่นั่น
ใช่ละ
กัดกันเจ้าผมเลย เดี๋ยวมันบึ้มเลยเดี๋ยวบัดนี้ โทษนะโตขึ้นมามุดหัวลงวุบ นั่น กัดกันว่าอาจารย์ ไอ้หลีมันเป็นมันดิหัวมันดิขึ้นนี่เดี๋ยวครับ
อืม
แล้วมันดิลง